ผมธนชนคุณสวัสดิ์ผู้สมัครเป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์องค์การมหาชนเบอร์สี่อดีตที่ผ่านมาสหกรณ์ก็ทำดีอยู่แล้วในการอบรมอาชีพการทำขนม การทำไข่เค็มอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ด้วยสภาวะการทำงานของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของเรานะทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยไม่มีเวลาที่จะทำอาชีพพวกนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าก็คือทำได้ณตอนนี้ทำได้ทันทีก็คือการใช้มือถือของเราเนี่ยถ้ามีโอกาสก็จะอบรมอาชีพการค้าขายออนไลน์การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับสมาชิกทุกโดยการจับมือทำเลย อาจจะสอดแทรกไปกับการจัดกิจกรรมสัญจรของสหกรณ์ของเราที่มีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วสี่ภาคเนี่ยมันจะทำให้สหกรณ์ใช้เงินทุนในการเป็นสารตั้งต้นอบรมวิชาชีพให้ท่าน แล้วท่านก็ต้องไปไปต่อยอดเพื่อให้สมาชิกทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็เกิดรายได้ในอนาคตนะครับ วันที่ สิบสี่ ธันวากาเบอร์สี่รับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน สวัสดีครับ